เจ้าพี่น้อง ได้พอขวดแล้วเด้อ มีตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ยตัวผู้นะ เออโถ ขอไปคิดว่าเพื่อนสวีเด้อพี่น้องแล้วก็มาพี่ได้กดไลค์กดแชร์ อยู่ดีไม่แห้งเบิดสุขุสุคน ร่ำรวยร่ำรวยพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดีพี่น้องไปแล้วเด้อพ้นที่มาแล้วเด้อ
จะไปที่ป่าลูก
สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อ น้อยน้อยน้อยหน่อยจะไปใส่นี่ แล้วกูจะหลอกกับประเทศบ่ ไปย่าง ไปข้างหน้าเจ้าน่ะลอย
ยังไปหาหนึ่งที
อยู่กับประเทศก่อนเป็นตากล้องกับประเทศก่อน อ่ะถือครูให้ป้าก่อน
น้อย
เร็วๆ มาใส่น้องมินนี่ไปตากล้องให้พี่น้องไปอีกแล้ว โอ้ย กูจิรอน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ กูจิรอจีนาย กูจิรอในเลี้ยงคุ้ยน้ำเฮาก็ได้เอาเฟืองมาให้คุ้ยกินแล้วก็เลี้ยงไปน้ำตามเดินนี่แหละ ก็ได้แม่ ปูพี่น้องก็มันไปเบิ่งเขาล่ามดำหน้าแล้ววะ ว่าให้เป็นตากล้องให้เฮา เฒ่าแม่คือเก่าพี่น้องเอ้ย เอ้า <laughs> พี่น้องเอ้ย เอาแม่ เฒ่าแม่เป็นตากล้องให้พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้
สบายดีพี่น้องมาเด้อมาเด้อกูจิหลอนกันเด้อ
อ
มินนี่นี่ใส่บ่ได้เรื่องเลยมินนี่
ขุดจิหล่อพี่น้องเอ้ยฝนตกใหม่โอ้ยจิหล่อก็มีแต่ต้นใหญ่ๆ
อืม
เป็นปีกแล้วเดียวนี่นะ
ตื่นพร้อมบ่แม่
คือว่าแล้วเนาะพี่น้องมันเดือนเก้าแหละ บ่เป็นก็สิบ่มีว่าแล้วเนาะ เดือนเก้าเดือนสิบออกมาแล้วยังบ่ได้ดำไห้ดำนา
ยังบ่ดำหมดแล้ว
ผู้บ่ทันดำพอกกอันนี้ก็หากะดำวานนี่
อืม
ผู้ใดดำแน่ก็มันก็สิได้กินอยู่บ่คือแนวใดแล้วพี่น้องเอ้ยหญ้าขึ้นถมเบิดแหละ น้ำก็บ่ได้แช่บ่มีน้ำแช่หากเขา แบบว่าฝนตกก็พอได้มาโหย
เห็นบ่พี่น้อง
มาโหยให้หญ้าขึ้น
ขุดน้ำต้มน้ำยันงัวหล่น
ถมน้ำให้หญ้าปงหญ้าเกิด คำบ่ถมไปเป็นคุ้มบ่งาม
หมุดมาคุยกันเด้อพี่น้องเด้อ
หญ้าก็สิเกิดบ่ได้
ร้านลุงลุงนี่ใส่บ่ได้เลย
ไปแล้วไปหา
ไปแล้ว จะส่งเงินมาให้มันซื้อตุ๊กตาตัวใหญ่อีกเด้อ
ไปหาแม่แหละพ่อ หาละสาว แม่ก็อยู่เฮือนหักบ่สน พี่น้องเอ้ยอยู่นำกันละสาวกับแม่น่ะบ่ได้สนกับแม่เลย ละบ่าวละสาวไปทางใดก็แล่นนำ
มันมาอยู่บ้านปังนะมันจะอยู่โน่นสูงอยู่แหละอีนี่นะ ว้าโธ่ ตอนนี้อีแม่ว่ามันตื้อค่ะพี่น้องเอ้ย
โตตื้นโตเลิกหั่นแหละเนาะ จิหล่อแม่น่ะมันสิเลิกแน่พี่น้องเอ้ย
นั่นว่าตัวผูเทิบเข้ามาข้างในแม่
คันโตแม่คันโตผู้ก็สิตื้นแน่ พุ่นน่ะจิหล่อก็ได้
หัวเป็นผู้ขวดอยู่
อาหารบ้านนาพี่น้องเอ้ยมีแต่จิหล่อหน่อไม้
ตำบักหุ่ง
กบเขียดปูปลาตำมะคุงหั้นแหละ
ตัวนี้คือตื่นอยู่นี่นะ
โตตื้นโตเลิก
ตื่นพี่น้องเอ้ย
ถมลงหน่อยกว่าหน่อยให้มันเต็มแน่นะอัน ขี้ดิน
เบิ่งข้างล่างนะพี่น้องเด้อ ตากล้องจำเป็นค่ะแม่
เบิ่งทั้งหลังเอาก็ได้ดอกพี่น้องเอ้ยแม่น้องเทน ขุดจิหล่อโอ้ยเสียแต่พอน้องเทนบ่ได้มาแล้วก็พอน้องเทนมานี่
เฮาบ่ต้องมาขุด
จักสิแม่นยังโลดจิหล่อนะ
เฮาบ่ต้องมาขุดพี่น้องเอ้ย
คันได้ไปโลด คันบ่เป็นร้อยสองร้อยนะบ่ขึ้นมาเฮือน
บ่
คันพอน้องเทนได้ไปขุดจิหล่อนะ
ขุดแล้วก็ถมไว้
จนคนยอมพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
เห็นภาพค่ะว่าแม่
เห็น
ขอบคุณหลายๆเด้อเฒ่าแม่ที่เป็นตากล้องให้เฮามัน ไปซื้อของหวานให้กินดอกแม่ มาบุ้งเฒ่าแม่ ไม่ซื้อเลย
ขุดไปขุดมาก็ให้มันเสียแล้วบ่
อืม มินมิน มิน แม่มาและเด้อ เบิ่งข้างล่างเด้อพี่น้องเด้อ
ขุดไปขุดมาก็ให้มันเสียหูพี่น้องเอ้ย โอ้ จะขุดแบบใดได้แม่น้องเท็นนี่ โอ้ยตากล้องก็บ่อยากดีปานใดแหล้วเนาะพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆของคนเฒ่าเป็นตากล้องก็ได้
อืม อยู่เท่าไรเถานะแม่
อายุห้าหกสิบพู้นแหล้ว
<laughs> หาหกสิบพี่น้อง
อายุห้าหกสิบพี่น้องเอ้ยบ่หลายดอก ง่ามักพางอันลงมือมันล่มนั่นได้นี่นะ
อืม รัวๆเลยพี่น้องเอ้ยกด กดเออกดแชร์ทำไมรัวๆเลยพี่น้องเด้อ
คือบ่ทมหน่อยคุ้มนี่
มันอยู่ข้างใน
ในก็บ่แล้วก็ให้หญ้าเกิดหญ้าปง
คันไก่เหงาพาแล้วก็มันก็สิเสียหูก็ได้
อันกระเป๋าเพิ่นน่ะก็พายตลอดได้พี่น้องเอ้ย
บ่มีหยังดอกบัตรเติมเงิน
บัด เขาขาแล้วบัดจกเบิ่งเพราะว่ามีแต่โทรศัพท์
เสียอีกแล้ว
กับบัตรเติมเงิน
มีแต่บัตรเติมเงินดอกกระเป๋าหั่นน่ะ
ก็เลยลุบตายผู้ขาก็ได้
อืม แม่ผู้แม่หันไปนะผู้แม่ ลูกกระดำหน้า ที่ที่เราให้คนงานกินก่อน
พุ่นน่ะ ผู้ดำหน้าก็ดำแจ้วๆพี่น้องเอ้ยบ่าวมี
น้องดำ
อ่าบ่าวบอยน้องดำ
เขาโจย
สาวจอยแล้วก็น้องสาวหลา แล้วก็น้องมินนี่ลงไปย่างอยู่ขี้ต้มโบ้ยสุดเพิ่นน่ะ สุดเพิ่นน่ะลงเกือกอยู่แต่เช้าพูยังบ่ได้ถ่ายเลยเอาเมื่ออ้างพ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่ เลี้ยวเบิ่งดูเสือเฮานี่ เลี้ยวเบิ่งดูนี่ขี้ต้มติดเสือเฮาเบิดแล้วนี่
คนดูบ่
หากระดำสิได้กินอยู่บ่พี่น้องเอ้ยนาก็ได้
เราบริยาในภายห้องก็ได้ พี่น้อง
น้องมินนี่ลงดำหน้า
น้องนุ่มน้องมินี่ลงดำหน้าใส่หมวกโอ้ย ว่ามาสี ป้าทมืดพ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย มันซอยเมติ้งมันดำหน้านะ พี่น้องโอ้โหมืดตื้อๆมาแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะพาคุดกับพี่น้องเอ้ย คุดก่อนเอ้ามืดตื้อๆอีกคุดก่อนมืดตื้อๆอีก อืม ทำไมมันเป็นตากล้องไอ้ฮะมันก็สิขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องมันมั่วมันยังกะเด้อ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้เฒ่าตามัวคือละว่านั่นแหละ มินิ ต่อพี่น้องไว้บ้านนี่ คนสิมาเร่งก่อน ฝนตกมันก็เลยบ่ค่อยเลิกปานใดกะ บางโตก็เลิกอยู่เด้อว่าบ่เลิกก็ได้ โอ้ยโอ้ยพี่น้องพี่น้องกระโดด โตบักใหญ่พี่น้องไอ้ตัวผู้เลยเนี่ย อืม ผู้แรกก็ทมคืน ต่อพี่น้องเอ้ย คันเราซื้อกินน่ะ ร้อยโตต่อแปดสิบบาทพี่น้อง กิโลนะ อันนี้ดินมันอ่อนก็เลยขุดกินเองค่ะนะ อ้าวถึงแล้ว โอ้ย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  ตัวใหญ่เลยพี่น้องเลยตัวผู้เนี่ย หูติดกันเลย พ้นสิมาเลยพี่น้องไม่มืดพ้นเลยเดี๋ยวนี้ อ้าว อะไรอ่ะก็มีแต่ตัวผู้เหรอเนาะ ตัวผู้พี่น้องเอ๋ย ผมไม่ขึ้น ต่อพี่น้องเอ๋ย ว่าเอาหลายพี่น้องจังเศร้าโต คนสิมาไหลแล้ว อืม บางโตก็เป็นปีบางโตก็ยังบ่ทันได้เป็นปีพี่น้องนะคะ ทมคืน โอ้ย นี่โต๊ะบักเหยื่อพี่น้องเอ้ย โต๊ะบักเหยื่อเลย อือ ตัวผู้ลายพี่น้องเอ้ย อืม เอ้า รูเดียวได้สองตัว หมูจอมาขุดเด้อพี่น้องเด้อ